ของคนไทยที่เหมาะ เวลานี้ที่เขาที่ผมทราบอยู่เนี่ยยุโรปเขาส่งมาจะไปที่อินเดียปากีสถานเนปาลถ้าคนไทยอ่ะมี texture ตรงนี้มากขึ้นมีบุคลากรด้านนี้มากขึ้นก็จะดีตรงนี้ ผมมาในส่วนกองทัพกับมูลนิธิในต่างหากผมนอกทหาร ซึ่งการ
เลือกไปอะไรที่เป็นการพัฒนาในส่วนใหม่ๆกระทรวงแรงงานเรามีความจำเป็นที่จะต้องนำเข้ามาเพื่อพัฒนาบุคลากรโดยเฉพาะข้าราชการในกระทรวงแรงงานเราเป็นเบื้องต้น เพื่อ ว่าทางข้าราชการโดยเฉพาะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราได้ไปทำการ ถ่ายทอดและไปแนะนำ และในแต่ละกรมแต่ละกรมสำหรับ กรมการจัดหางานก็ดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมกรมสวัสดิการหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของสสวทนะครับ ก็ล้วนแล้วที่จะต้อง นำ AI มาเพื่อทำการพัฒนาเพื่อทำการสื่อสาร ให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนและรวดเร็ว ถ้าหากว่าเราไม่ได้นำส่วนนี้มาเพื่อทำการพัฒนาถ้าเรายังอยู่ในยุคของอนาล็อกผมคิดว่าเราคงจะตามสถานการณ์ในโลกปัจจุบันไม่ได้และเราก็ไม่สามารถที่จะไป เป็นผู้นำในการพัฒนาในองค์กรต่างๆโดยเฉพาะไปเป็นพี่เลี้ยงนะครับให้กับเพื่อนๆผู้ใช้แรงงานว่าพวกเราควรจะต้องพัฒนาไปในด้านไหนอะไรอย่างไรนะครับ